อันนี้ก็คือหลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ แล้วก็เราก็แกะ แกะจากถุงผ้าที่เราใส่แช่ไว้หนึ่งคืนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น เม็ดก็จะพองๆหน่อยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราใส่ผ้ากระดาษทิชชู่ไว้ เพื่อที่จะเรียงเม็ดไว้ ใน กล่องที่เราได้เตรียมไว้นะครับ สังเกต แล้วก็นี้ก็คือขั้นตอนที่เราจะใส่ ทิชชู่ลงไปในโหลที่เราจะเพาะนะครับ ผมผมก็ใช้ประมาณ สามแผ่นของทิชชู่นะ แล้วก็ทำการจัดเรียงให้มันอยู่ในโถนะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่ดีนะครับ เพราะว่าใช้มือเดียวแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ ถ่ายนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ทำการ อันนี้ก็คือสภาพที่หลังจากที่เราใส่ทิชชู่เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ นี่ก็คือขั้นตอนที่เราจะเตรียม หยอดใส่นะครับ นี่ผมก็จะ ขั้นตอนแรกผมก็เอา ไอ้ เมล็ดหยอดเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอน สุดท้ายเดี๋ยวผมค่อยเรียงเม็ดให้มันสวยงามครับ ขั้นตอนนี้ผมก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยครับ เพราะว่า เมล็ดที่เรา อืม แช่น้ำไว้หนึ่งคืนคือมันมันก็จะอ่อนแล้วก็มันก็จะ บอบบางนะครับสำหรับผมคิดนะครับ ผมก็เลยใช้ เขาเรียกว่าที่ เอ่ออันนี้ทุกคนดูก็น่าจะรู้ครับ แล้วก็ หนีบเอานะครับ มันก็จะเรียงก็จะ เอาใส่ทีละเม็ดครับ สังเกตนะครับมันก็จะเป็นรูโบโบนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นผมได้ทำการคลิปเขาเรียกว่าคลิปตานะครับ คลิปตา ให้มันงอกไวๆนะครับ ถ้าเม็ดเม็ดมันดีนะ วิธีนี้คือวิธีที่ทำให้มันงอกไว มันดีกว่าที่เราไม่ได้ขีดไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ขีดก็คือมันจะนานนะครับ ประมาณ นานกว่าเป็นเป็นหลายเท่านะครับ กว่ามันจะงอก ซึ่งแบบนี้มันก็น้ำก็จะซึมไปข้างในได้ดีมากครับ มันก็จะทำให้การการเจริญเติบโตของเมล็ด เอ่องอกไวขึ้นครับ ไอ้คลิปนี้ผมก็ใช้แบบว่าธรรมชาตินะ ไม่ได้แช่สาร เร่ง รากนะครับ เพราะว่า ผมเข้าใจว่าทุกคนอยากได้แต่ก็บางคนก็งบน้อยนะครับ ผมก็งบน้อย ผมก็ทำ ตามที่ผมมีนะครับ เมล็ดบางทีก็ไม่จำเป็นต้อง แช่น้ำยานะครับ เพราะว่า มันก็งอกอยู่แล้วครับ อันนี้คือ หลังจากที่ผมเรียงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะเรียงสวยงามแบบนี้แล้วก็ ก็จะดูเป็น ระเบียบนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้ทิชชู่วางอีกแผ่นหนึ่งไว้ข้างบนแล้วก็ หยอดน้ำเอานะครับ หยอดน้ำให้มันหมาดนะมา มันหมาดนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ให้มันหมาดๆก็พอ ผมก็จะใช้วิธีการโดยใช้ฝาแล้วก็หยอดไปนะครับ เนื่องจากว่าที่ ไอ้อะไรนะ ที่เขาใช้ไอ้เครื่อง อันนั้นผมไม่มีนะครับ มันก็จะได้หมาดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะ ทำการ ปิดฝานะครับ รอบนี้ รอบนี้ก็จะปิดฝาแล้วนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นเม็ดอยู่ข้างใน อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ เขาเรียกว่าขวดหรือว่าโหลนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ